ครับวันนี้จะมาแนะนำการ downgrade firmware ของมือถือ Samsung ทุกรุ่นกันนะครับ พร้อมชี้เป้าเว็บสำหรับดาวน์โหลดแบบลิงก์ตรงนะครับ ในการ download firmware เพื่อจะทำการ downgrade ให้เราไปที่เว็บนี้นะครับ มีชื่อเว็บว่า Samsony นะ ซึ่งเว็บนี้นะครับเขาได้รวบรวมตัวเฟิร์มแวร์ของมือถือ Samsung เกือบทุกรุ่นนะครับ น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ พอเข้ามาให้เราพิมพ์ชื่อรุ่นของมือถือลงไปเลย เช่นตัวนี้ผมจะต้องการเฟิร์มแวร์ของ เอ ห้าสาม ห้า จี เนาะ ก็พิมพ์ เอ ห้าสาม ลงไปนะครับ แล้วมันจะมีหมายเลขหมายเลขรุ่นนะครับ ให้เราเลือกตรงรุ่นของของเรานะ เสร็จแล้วนะครับ พอเลือกเข้ามาเห็นไหม มันจะมีเวอร์ชั่นของ Android ที่เราสามารถเลือกโหลดได้นะครับ รุ่นนี้อ่าก็จะมี Android สิบสอง กับ สิบสาม ใช่ไหมนะครับ ถ้าเราต้องการ สิบสอง ก็เลือกเข้าไปที่ สิบสอง เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างสุดอ่ะ ก็จะมีจุดดาวน์โหลดให้เรานะครับ สามารถโหลดผ่าน Android File Host หรือลิงก์ตรงของเว็บก็ก็ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ผมจะเข้าที่ Android File Host File Host เนาะนะครับ พอกดเข้ามาปั๊บนะครับ เราก็ทำการเลือกกดดาวน์โหลดเลย ซึ่งไฟล์ที่เราได้มาไม่มีรหัสนะครับ สามารถแตกไฟล์แล้วก็สามารถใช้แฟลชได้เลย ซึ่งไฟล์ที่เขานำมาให้เราโหลดเนี่ยนะครับ มันผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ ซึ่งการแฟลชก็จะผ่านได้แบบสบายเลยนะครับนะจากนั้นเราก็ทำการกดดาวน์โหลดแบบนี้ อ่า อันนี้คือยกตัวอย่างในการดาวน์โหลดให้ดูนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่แฟลชต่อนะครับ ตอนนี้ผมจะยกเลิกไปนะ เพราะว่าผมโหลดมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ ในการที่เราจะแฟลชเฟิร์มแวร์เนี่ย เราจะใช้โปรแกรม Odin นะครับ เพราะว่ามือถือ Samsung ใช้โปรแกรม Odin ในการแฟลชก็ทำการเปิดโปรแกรม Odin ขึ้นมาเลย ท่านไหนยังไม่มีโปรแกรมก็โหลดได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ ทั้งลิงก์โหลดเฟิร์มแวร์แล้วก็ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราดูเฟิร์มแวร์ที่เราโหลดมานะครับ อ่าเราก็ทำการเปิดโปรแกรม Odin จากนั้นก็ทำการ choose ไฟล์เข้าเลยครับ เลือกตามช่องเลย ไฟล์ที่เราได้มามันจะมีอยู่ ห้า ไฟล์นะครับ มันจะเป็น ซี เอส ซี กับ ซี เอส ซี Home เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราเลือก ซี เอส ซี ตัวแรกอะนะครับ เราก็ทำการดึงไฟล์เข้า มันจะมี บี แอล เอ พี นะครับ ซี พี แล้วก็ ซี เอส ซี เราก็ทำการเลือกเข้าตามช่องตัวนี้เลย ตัว เอ พี จะเป็นไฟล์ใหญ่สุดนะครับ ไฟล์ใหญ่ไฟล์หลักเลย ดังนั้นในการดึงมันจะนานนะครับ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องตกใจว่ามันค้างนะ มันจะใช้เวลาอาจจะหนึ่งนาที หรืออาจจะมากกว่า หรืออาจจะน้อยกว่าขึ้นอยู่กับความเร็วมือถืออ่าคอมเรานะนะครับ เนี่ยช่อง เอ พี เนี่ยมันจะใช้เวลาดึงนาน เราก็ปล่อยมันเลย โอเค หลังจากดึงตัวที่สองได้ ต่อไปก็ดึงตัวที่สามต่อเลยครับ ก็ดึงเข้าให้ตรงช่องนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ซี พี ต่อนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ทำการดึงตัวสุดท้ายนะครับ ซี เอส ซี มันจะมี ซี เอส ซี ธรรมดากับ ซี เอส ซี Home นะครับ ให้เราเลือกเป็น ซี เอส ซี ธรรมดาก่อน อ่า โอเคครับ หลังจากเลือกเสร็จก็ทำการชุดไฟเข้ามาเลย นะครับ โอเค หลังจากได้ครบทั้ง สี่ ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูที่มือถือครับ เราจะเข้าโหมด Odin สำหรับแฟลชทำยังไง ขั้นแรกปิดเครื่องให้สนิทนะครับ ปิดเครื่องให้เรียบร้อย อ่า จากนั้นในการเข้านะครับ ในการเข้าโหมด Odin นะ ให้เราทำการกดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้พร้อมกันแบบนี้นะครับเนี่ยทั้งสองปุ่มเลย หลังจากกดแช่ไว้เรียบร้อยให้ทำการกด เสียบสายเข้านะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้พร้อมกัน จากนั้นเสียบสายครับเนี่ยมือถือก็จะทำการเข้าสู่โหมดแฟลชหรือโหมด Odin นั่นเอง ให้เราทำการกดเพิ่มเสียงหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเข้าสู่ดาวน์โหลดโหมดแบบนี้ อ่า จากนั้นพอเข้าแบบนี้ได้นะครับ เราก็จะไปทำการสั่งโปรแกรมครับทีนี้ โอเค หลังจากกดปุ่ม Start นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเริ่มทำการวิ่งครับทีนี้ รอจนกระทั่งแถบสถานะมันวิ่งจนสุดนะครับ แล้วมันขึ้นคำว่า Pass ที่โปรแกรมนะ มันก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ประมาณสัก หนึ่งถึงห้า นาทีนะ ขึ้นอยู่กับความเร็วของคอมเรานะครับ ที่มือถือก็จะมีแถบสถานะให้ขึ้นให้ดูด้วยนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นลักษณะยังไง มันจะมีขีดขีดแถบสถานะขึ้นให้ดูอะนะครับ ถ้าท่านไหนที่เคยแฟลชอยู่แล้วก็น่าจะโอเคนะ น่าจะรู้นะครับ หรือก็สังเกตที่มือถือเราไปด้วย โอเค ตอนนี้จะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยแถบสถานะเริ่มวิ่งไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆสำหรับลิงก์ในการโหลดเฟิร์มแวร์ของเว็บนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปนี้นะนะครับ ท่านอยากได้รุ่นไหนก็ลองเข้าไปค้นหาดู แล้วก็โปรแกรม Odin นะครับ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ โอเค ตอนนี้เราก็รอครับ รอให้มือถือมันทำงานจนเสร็จเนาะนะครับ ในการ downgrade firmware เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ใช้ในกรณีการแก้ปัญหานะครับ เช่นเราปลด Gmail หรือเครื่องค้างหรืออะไรพวกนี้นะครับ บางทีปลด Gmail ในมือถือรุ่นใหม่ๆ บางทีปลดไม่ผ่านนะครับ ก็จำเป็นต้อง downgrade นะ เพื่อให้สามารถปลดได้นะครับ หรือบางทีอาจจะเกิดจากคอมเรา มือถือเราที่ใช้อยู่เนี่ย มันมีปัญหานะครับ บูต บูตระบบล่มนะครับ ค้าง restart ตัวเองตลอด ก็จำเป็นต้องแฟลชเฟิร์มแวร์ใหม่แบบนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นพวกมือถือค้างเนี่ย ก็อาจจะแฟลชเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็โหลดได้ในเว็บนั้นเหมือนกันเห็นไหม เวลาเราค้นหามันก็จะมีเวอร์ชันตั้งแต่เวอร์ชันเริ่มแรกถึงเวอร์ชันปัจจุบันอะเราก็เลือกโหลดเอานะครับ เราก็สามารถเลือกโหลดได้อ่ะตอนนี้ก็รอนะครับ รอให้โปรแกรมมันวิ่งจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่มือถือต่ออีกทีนี้ อ่า เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแถบสีเขียว pass ขึ้นให้นะครับ จากนั้นมือถือก็จะทำการ reboot ตัวเองขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็รอจนกระทั่งมันเข้าสู่หน้าการใช้งานเนาะ นะครับ แล้วก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะนะครับสำหรับการแฟลชเฟิร์มแวร์นะครับ หรือ downgrade นะครับ อ่าบางท่านอาจจะหาไฟล์ไม่ได้นะครับ ก็ลองไปดูในเว็บที่ผมแนะนำนะครับ สามารถค้นหาได้ทุกรุ่นนะนะครับ ยกเว้นรุ่นใหม่ๆ ล่าสุดที่อาจจะเพิ่งออกมาอาจจะยังไม่มีเนาะนะครับ แต่ที่ผมดูเนี่ยเกือบทุกรุ่นนะครับ น่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ที่เราสามารถทำการค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกัน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ